พอร์ตหุ้น100 ล้าน up นะครับเราจะมีหลักการปั้นพอร์ตยังไงนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างลงรายละเอียดขั้นสูงเลยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีพอร์ตหุ้น100 ล้านถึงจะฟังหลักการนี้ได้เท่านั้นนะครับแต่อยากจะบอกว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับกับนักเรียนในคอร์ส ICP Plus นะครับเพราะว่าในคอร์ส ICP Plus ปัจจุบันเนี่ยจะมีนักลงทุนนะครับที่มีพอร์ตประมาณ100 ล้านบวกขึ้นไปนะครับประมาณเกือบ10 คนละนะครับแล้วก็ผมอยากจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาแชร์ให้พวกเราฟังนะครับว่าหลักการบริหารพอร์ตประมาณ100 ล้าน up เนี่ยนะครับไม่ว่าจะ100 200 300นะครับหรือสูงสุดเท่าที่ผมดูแลอยู่นะก็จะมีประมาณสัก500ถึง600 ล้านนะครับมันจะมีหลักการบริหารจัดการพอร์ตเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างในการลงทุนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าหลักการปั้นพอร์ตของพอร์ต100 ล้านบวกเราควรจะทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่หลายคนคิดว่าเราจะต้องแบบกำไรเยอะๆผมอยากจะบอกว่าพอเราพอร์ตประมาณ100 ล้านบวกขึ้นไปนะ เราไม่จำเป็นครับที่ต้องกำไรแบบมหาศาลแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรักษาไอ้เงิน100 ล้านเนี่ย ให้อยู่กับเราตลอดชีวิตให้ได้เพราะกว่าจะหามันมาได้มันไม่ง่ายนึกออกไหม นะครับและขออะไรครับขอเพียงแค่ว่าพอร์ต100 ล้านนี้นะครับเพิ่มขึ้นปีละ 5% พอ จริงปะ เพราะถ้า 5% เท่ากับกำไรเพิ่มเท่าไหร่ครับ5 ล้านบาทถูกไหมต่อปีนะ แต่ถ้าสมมุติพอร์ต300ล่ะ300บวกเพิ่ม 5% เพิ่มปีละ15 ล้านนะครับได้บ้านอีกหนึ่งหลังถูกไหม ถ้าพอร์ต500 ล้านบวกเพิ่มอีกแค่ 5% ได้เท่าไหร่ครับเพิ่มปีละ25 ล้านบาท เห็นไหมสูงสุดที่ผมดูแลอยู่600 ล้าน บวก 5% พอเท่ากับเพิ่มปีละ30 ล้าน เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าเขาแทบจะ เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เยอะเห็นไหมครับแต่ไอยอดเดิมมันยังคงอยู่แล้วบวกยอดใหม่เข้าไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครับ แตะไปอีกมหาศาลละถูกไหมเราไม่ได้จำเป็นครับว่าพอร์ต100 ล้านจะต้องบวกอีกแบบปีละ100 200ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเอา10 ปีก็พอ50 ปีเนี่ย พอร์ตเหล่านี้โตขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งหรือพูดง่าย10 ปีบวกอีก 100% นะครับ จาก100ก็กลายเป็น200ถูกไหมจาก300ก็กลายเป็น600จาก600กลายเป็น 1,200 เห็นไหม ยอดเงินมันมหาศาลละนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะโอเคเราอาจจะปั้นพอจาก100เป็นพันเป็นหมื่นแต่คำถามคือเราจำเป็นต้องมีขนาดนั้นไหมครับ ผมอยากจะบอกนะพอเป็นหลักพันหลักหมื่นนะการบริหารจัดการพอร์ตจะยากกว่าเดิมเยอะแบบมากๆนะครับเพราะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเรามาดูกันครับว่าหลักการปั้นพอร์ตเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของการกระจายยังไงต้องมีการกระจายการลงทุนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าพอพอร์ตที่ใหญ่กว่า100 ล้านขึ้นไป การกระจายลงทุนจะไม่ได้มากแล้ว งงไหม คือถ้าพอร์ตแบบน้อยๆผมแนะนำกระจายลงทุนพอร์ต10ล้านยังแนะนำกระจายลงทุนอยู่50ล้านยังแนะนำกระจายลงทุนอยู่แต่พอเป็นพอร์ต100ล้านปุ๊บเนี่ย การจะกระจายลงทุนมันจำนวนหุ้นที่มีในพอร์ตนะครับมันจะไม่สามารถมีเท่ากับ คนที่มีประมาณหลักสิบ ได้ ไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะมันถูกข้อจำกัดของตัวเงิน นั่นหมายความว่าสมมุติคุณมีพอร์ตหุ้นประมาณ300ล้านนะครับ ปกติเนี่ยผมจะให้กระจายอยู่ประมาณ 3% ของพอร์ตนะ maximum นะซึ่งนั่นหมายความว่า3% ของ300ล้านคือ9ล้านบาทถูกไหมครับ ต่อตัวนะอันนี้ต่อตัวนะ เห็นไหม พอเราเห็นตัวเลขไหมครับ9ล้านต่อตัว มันจะมีหุ้นสักกี่ตัวครับที่เราสามารถซื้อได้9ล้านบาท มันมีไม่มากหรอกนะก็พูดง่ายๆอาจจะเป็นแบบเซ็ต100นะครับ ไปอยู่ใน small set หรือ S set บ้าง แต่พวก MAI เนี่ย แทบจะต้องตัดทิ้งเลยนะ คือตัดทิ้งหมายความว่าไม่สามารถซื้อ9ล้านได้แต่อาจจะต้องซื้ออะไรครับอาจจะซื้อได้แค่ตัวละ 200,000 นะครับตัวละ 500,000 อะไรแบบนี้แต่เม็ดเงินส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่ในหุ้นพวกนี้ไงเพราะมันถูก limit ด้วยเรื่องของ volume ที่มีซื้อขายในตลาดนึกออกไหมครับแล้วยิ่งที่แบบหุ้นแบบฐานต่ำๆจริงๆแบบตีนเขาจริงๆต้นน้ำจริงๆอ่ะ volume มันแทบไม่มีให้เราซื้อครับ นะบางทีอ่ะบางตัวนะดีมากเราอยากเข้าไปเก็บมากผมสนใจมากๆอย่างเงี้ย นะแต่มีขายอยู่แค่วันละ 50,000 บาท ทำไงได้ครับ แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะมันจะเก็บหุ้นยากมากถูกไหมครับเพราะวันนี้ 3% คือ9ล้านอ่ะ พอเห็นภาพไหมนั่นหมายความว่าเราต้องดีไซน์พอร์ตให้ดีมากๆเงินส่วนใหญ่มันก็ต้องไปอยู่ใน เซ็ตร้อยถูกไหมคือหุ้นขนาดใหญ่ พอหุ้นขนาดใหญ่ปัญหาก็คือมันจะไม่ growth แบบ aggressive มันจะไม่โตมากมายขนาดนั้นมันจะโตแบบ10ปี 1,000% 10 เด้งเงี้ยอาจจะไม่ได้ครับ20 เด้งเงี้ยไม่ได้ไงแต่มันสามารถโตได้ไหม 100% 200% 300% ยังโตได้ครับ สมมุติถ้าเรียกว่าวงกลมเนี่ยคือพอร์ตเรานะครับอาจจะแบบเนี่ย 75% ของพอร์ตเนี่ยครับอาจจะต้องอยู่ในหุ้นที่ไซส์ใหญ่หน่อย แล้วอีก 25% เนี่ยอาจไปอยู่ในหุ้นที่ไซส์กลางหรือไซส์เล็กรองลงมา เห็นไหมนั่นหมายความว่าหุ้นในพอร์ตเราจะถือเท่ากันไหมครับไม่เท่ากัน โอเคไหมในสถานการณ์จริงเลยที่นักเรียนที่อยู่ใน ICV Plus นะครับก็จะกระจายลงทุนกันสมมติพอร์ตใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย600ล้านนะครับ นะก็ยังกระจายอยู่ที่สัดส่วนประมาณ 3% ได้นะ 3% ได้อยู่นะครับก็คือตัวละประมาณเท่าไหร่18ล้านถูกปะ แต่จริงๆถามว่า ถือถึงไหมครับ18ล้านไม่ถึงนะในความเป็นจริงเนี่ยก็ยัง manage อยู่ที่ประมาณสักปัจจุบันนั้นที่ผมดูก็คือ manage ได้อยู่ประมาณสักตัวละ12ล้าน แถวนี้12ถึง15 ล้าน ยังพอ manage ได้ นะครับยังพอกระจายพอสมควรได้แต่ประเด็นสำคัญคือถ้าตลาดหุ้นขึ้นไปเยอะนะครับหรือว่าในแต่ละช่วงเวลาซึ่งไม่รู้เวลาไหนนะในการลงทุนเนี่ยเกิดมันมีหุ้นน่าลงทุนน้อยอ่ะ นึกออกไหมยิ่งพอมีหุ้นน้อยตัวลงทุนได้เม็ดเงินในหุ้นแต่ละตัวเราก็จะมากขึ้นถูกปะสมมุติอย่างเช่นพอร์ต600เนี่ยเกิดช่วงนั้นมีหุ้นได้30ตัวที่ลงทุนได้เป็นไงครับ นู่นตัว20ล้านนะ เห็นปะซึ่งมันต้องจำใจที่จะต้องยอมให้เกิน 3% เห็นไหมครับ หรือบางทีมี20ตัว มันกระจายได้ตัวละ30ล้าน เห็นภาพไหม เกิน 3% ไหมเกินเกือบ 5% เลยนะครับแต่ถามว่ายังอารมณ์อร่วยได้ไหมผมบอกได้นะ จริงๆอ่ะพอพอร์ตใหญ่มากขึ้นนะครับอย่างที่บอกจำนวนหุ้นมันจะน้อยลงด้วยข้อจำกัดเรื่องของ volume ถูกปะทีนี้สามารถให้กระจายได้ maximum ที่ตัวเท่าไหร่ผมแนะนำนะครับเต็มที่ยังสามารถได้ประมาณสัก 5% ต่อตัว อันนี้คือ maximum นะ 5% ต่อตัวนั่นหมายความว่า600 5% คือได้เท่าไหร่ครับประมาณ30ล้านต่อตัวยังพอได้แต่มากกว่านี้600ล้านเนี่ยจะถือ100ล้านบาท1ตัวเนี่ยผมว่ามันเยอะเกินไป นะกับการที่เราจะซื้อหุ้นได้นะครับเราต้องใช้เวลาเก็บหุ้นพอสมควรเพราะแค่30ล้านอ่ะคุณก็ต้องใช้เวลาเก็บหุ้นแบบ ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ บางทีเผลอๆบางตัวนะต้องใช้คำว่าบางตัวนะวันหนึ่งยังเก็บไม่ได้เลย30ล้านแต่บางตัวก็มี volume มหาศาลนะอย่างเช่นพวกหุ้นในเซ็ต50อะไรแบบนี้นะครับจะมี volume เยอะหน่อยเราก็สามารถเก็บได้อยู่แต่ว่า มันจะทำการซื้อแบบขายบ่อยๆไม่คุ้มนึกออกไหมครับ ทีนี้มาดูหลักการข้อที่2นอกจากการกระจายแล้วก็คือว่า ยังคงเน้นครับเรื่องของปันผล เป็นอันดับหนึ่ง นะต้องใช้คำว่าปันผลเป็นอันดับหนึ่งเพราะอย่างที่บอกถ้าเราสามารถคงเงิน100ล้าน บวกตรงนี้ให้มันอยู่กับเราได้ไม่ใช่แบบลงทุนไป100ล้านไปเหลือ50ล้านขาดทุน 50% อย่างเงี้ยกว่าจะเอากลับมาอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายช่วยลดความเสี่ยงแล้วนะครับแล้วเราโฟกัสที่ปันผลครับ ขอให้ได้อย่างน้อยสัก 5% ต่อปีบวกกับ Capital Gain อีก 5% ก็ได้เท่ากับกำไรปีละ10ล้านแล้วครับ10ล้านบวกแล้วถูกไหม เน้นตรงนี้ไปครับยิ่งปันผลสูง นะครับมันจะช่วย save มันจะทำให้เราพอ predict ได้ว่าหุ้นตัวนี้ลงมาต่ำมากพอนะครับแต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเน้นปันผลสูงอย่างเดียวปันผลแบบ 20% ต่อปีเลยผมบอกไอ้อะไรที่มากเกินไปในตลาดหุ้นมักไม่ดีแล้วอะไรที่น้อยเกินไปในตลาดหุ้นก็มักไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนตลาดหุ้นมันสอนเราครับว่าให้เดินทางสายกลางนะเฮ้ยอะไรมากไปมากเกินไปเนี่ยเราอย่าเข้าไปยุ่งนะมันคือความโลภนึกออกไหมครับแต่อะไรที่มันน้อยเกินไปเนี่ยปฏิบัติน้อยเกินไปถูกไหมมันก็ทำให้เราไม่ถึงแก่นนะเพราะฉะนั้นให้รู้ว่าระดับไหนคือสูงเกินไปมากเกินไประดับไหนคือน้อยเกินไปนะครับเอาระดับกลางๆซึ่งจากที่ผมลงทุนมาทั้งหมดนะผมแนะนำว่าปันผลระดับที่อยู่เฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าคุ้มจริงๆเราคุ้มในการใส่เงินจริงๆ 100% นะครับจะอยู่ประมาณสัก 5% ต่อปี นะครับ 5-6% หรือ 7% ได้เต็มที่เท่านั้นถ้า 10% 20% อันเนี้ยรู้สึกว่าเวอร์เกินไปละ นะครับมันจะเวอร์เกินไปแต่ถ้ามันต่ำอยู่ประมาณสัก 2% 3% หรือ 1% อันเนี้ยก็ถือว่าน้อยเกินไปโอเคปะเพราะฉะนั้น range ของปันผลที่แนะนำนะครับจะอยู่ประมาณสัก 5-7% เอา 4 ไปปลายถึง 5 ถึง 7 เนี่ยได้หมดนะครับจะอยู่ในช่วงกลางต่ำกว่านั้นคือประมาณ 2% ลงมานะครับสูงกว่านั้นคือแบบ 12 15% อะไรเงี้ยขึ้นไป นะครับแต่ range ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็เราให้ capital gain นะครับเป็นส่วนของโบนัสแทนนะแล้วสิ่งสำคัญก็คืออะไรครับเวลาเราได้ปันผลมาหรือได้ผลตอบแทนมาหรือพร่องขายหุ้นอะไรมาเนี่ยเอากลับมา reinvest ครับกลับมาเติมพอร์ตเพราะอะไรครับเพราะเม็ดเงินที่เรากลับมาเติมเนี่ยมันมหาศาลครับสมมุติเราพอร์ต100 ล้านเราได้กลับมา5ล้านเนี่ยกลับมาเติมอีก5ล้านนะครับ ปันผลเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่สมมุติได้อีก 5% ของ5ล้านก็อีก 250,000 ต่อปีเห็นปะมันเพิ่มเป็นน้ำเป็นเนื้อไงแต่ถ้าพอร์ตเราแบบ300ล้านอย่างเงี้ยได้ปันผลมา 5% ก็คือ15ล้าน15ล้านกลับมาลงทุนน่ะได้ปันผลเกือบปีละล้านนะครับ 700,000 กว่า 800,000 นะถูกปะ นะไม่รวม capital gain อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันถึงจะโตขึ้นเร็วไงถูกไหมครับผมถึงบอกว่าพอพอร์ตใหญ่ เราไม่จำเป็นครับที่จะต้องกำไรปีละ 100% ปีละ 200% ไม่จำเป็นครับไม่ต้องหาหุ้นซิ่งไม่ต้องหาหุ้นเร็วครับขอให้ค่อยๆเติบโตแบบเนิบๆแต่โตทุกปีแล้วเอาปันผลเอาดอกเบี้ยเอากำไรที่ขายหุ้นออกไปได้ capital gain ต่างๆเนี่ยนะครับเอากลับมา reinvest อีกครั้งหนึ่งปีแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ แต่พอผ่าน3ปี5ปีไป มันจะโตขึ้นแบบ aggressive มากนะ ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าสมมุติ เราเริ่มที่100ล้านถูกไหมเราได้ปีแรกเราได้ปันผล 5% บวก capital gain อีก 5% อ่ะตีว่า 10% 10 ล้านกลับมา ปีที่2เราจะเริ่มต้นด้วยทุน110ล้านแล้วเห็นไหมกลับมาเติมทีนี้เราได้อีก 10% 11 ล้านกลับมาเติม เป็นเท่าไหร่ครับ121ล้านเห็นปะแป๊บเดียวขึ้นมาเท่านี้แล้วเห็นไหมครับ ได้อีกเท่าไหร่ครับ 12.1 ล้านถูกไหม กลับมาเติมเป็น133ล้าน เห็นไหมครับ แล้วเนี่ยปันผลเราอ่ะจะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมนับว่าปันผลไม่โตเลยนะเหมือนกับเอาเงินต้นเข้าไปทบอย่างเดียวอ่ะไม่นับ capital gain ที่ขึ้นแบบแรงๆ4 20% 30% 40% 50% เลยนะครับนับแค่ว่าโตปีละ 5% บวกกับปันผลอีก 5% เราก็เห็นเม็ดเงินเป็นน้ำเป็นเนื้อเราเห็นปะ นะครับหลายคนอ่ะเข้าใจผิดพยายามมันจะทำให้100ล้านกลายเป็นพันล้านภายใน1ปีผมบอกมันเร็วเกินไป มันทำไม่ได้ขนาดนั้นครับมันอาจจะทำได้นะแต่คุณจะต้องเสี่ยงสูงมากๆในการลงทุน นะแล้วถ้าเงิน100ล้านมันหายไปอ่ะเคยคิดบ้างไหมว่าในมุมกลับกันเนี่ยเราจะเสียไปมากน้อยขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่ายิ่งพอร์ตใหญ่ขอให้โตแบบ stable ดีกว่าแล้วรักษาฐานเงินต้นให้ได้ เราจะไม่ต้องมากลับไปเริ่มจากศูนย์ใหม่ตลอดไปนะครับข้อที่3ครับ พอพอร์ตใหญ่ระดับ100ล้านขึ้นอย่า ถือเงินสดเยอะ นะครับเหตุผลเพราะว่า ไม่อย่างนั้นน่ะ เงินมันจะด้อยค่าถูกไหมเราจะมี spare ส่วนหนึ่งได้ครับอย่างเช่นสมมติเราพอร์ต100 ล้านเนี่ยเราจะ spare เงินไว้สัก10 ล้าน ก็จะพอแล้วหรือ20 ล้านก็เต็มที่ครับคือมันไม่ควรมากกว่านี้นึกออกไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับพอเม็ดเงินมันหายไปเยอะมันจะโตไม่ทันมันย้อนกลับไปเรื่องของปันผลครับเพราะถ้าเราถือ100 ล้านนะครับเราถือเงินสด10 ล้านก็พอ ลงทุนไป90 ล้านได้ปันผล 5% ได้เพิ่มเท่าไหร่ครับ4 ล้าน 5นะ มันแทบจะกลับมาเติมเงินสำรองได้แล้วเห็นปะคือตัวเลขมันมีนัยยะสำคัญไงที่เราจะเพียงพอในการใช้ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าถือเงินสดเยอะยิ่งพอร์ตใหญ่เปอร์เซ็นต์ในการถือเงินสดจะยิ่งต้องน้อยลงเอาแค่ถือเงินสดเท่าที่จำเป็นถูกไหมครับอย่างเช่น คุณป้าท่านหนึ่งที่ผมดูแลอยู่เนี่ยพอร์ต500 ล้านนะครับ ถ้าได้ปันผล 5% นะลงทุนเนี่ยได้คุณป้าได้ประมาณ 5% ปีละ25 ล้านถูกไหมครับคำถามคือควรถือเงินสดเท่าไหร่ถ้าบอกว่าตามหลักการบอกถือเงินสด 10% ถือเท่าไหร่ครับ50 ล้านบาท คำถามคือปันผลน่ะได้ปีละ25 ล้าน ทำไมจะต้องถือ เงินสดตั้ง50 ล้านจริงปะ ถูกไหมไม่จำเป็นแล้ว50 ล้านจำเป็นต้อง spare ขนาดนั้นไหมครับไม่จำเป็นเพราะยังไงแต่ละปีก็มีเพิ่มมา25 ล้านอยู่แล้ว เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ limit การถือแค่พอใช้จ่ายครับหรือว่าแค่พอสำรองใช้จ่าย5 ปี10 ปีก็ว่าไปใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่นะครับเอาคูณจำนวน5 ปีไปเลยครับสมมุติอย่างเช่นเราใช้จ่ายเดือนละแสนปีละล้าน2คูณ5 ปี6 ล้านนะหรือ spare เลย10 ล้านก็พอแล้วถูกปะที่เหลือเราก็มาลงทุนไงพอลงทุนเสร็จ มันก็ขึ้นอยู่กับเกมของแต่ละคนนะว่าเม็ดเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับแล้วได้ปันผลกลับมา covering ไหม ถ้าแบบนี้สมมุติเราบอกว่า10 ล้านเราพอใช้จ่ายละ5 ปีหรือ10 ปีเลยเหลือๆนะครับ แล้วเราเอาเงินที่เหลือมาลงทุนได้ปีเพิ่มเลย25 ล้านเนี่ย10 ล้านเผลอๆบางทีนะครับไม่ต้อง spare ซะด้วยซ้ำเพราะทุกปีจะมีผลิตเพิ่มมาอีกให้อีกปีละ25 ล้าน เห็นไหมมันเท่ากับเหลืออีกมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมการลงทุนของแต่ละคนยิ่งพอร์ตใหญ่ถือเงินสดต้องยิ่งน้อยครับอย่าไปถือเงินสดเยอะ เพราะไม่งั้นน่ะมันจะเสียดายโอกาสในการที่เงินเราจะโตขึ้นเรื่อยๆได้วงเล็บว่าอย่าถือเงินสดเยอะถ้า หุ้นถูกนะครับ ถ้าตลาดหุ้นถูกหมายความว่าถ้าตลาดหุ้นเนี่ยให้ปันผลอย่างน้อยๆนะครับเฉลี่ยประมาณ 4% ขึ้นไปผมแนะนำว่าควรถือหุ้นเยอะแล้วถือเงินสดน้อยแต่ถ้าวันหนึ่งที่ตลาดหุ้น average แล้วให้ปันผลอยู่ที่ 2% ช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาในการขายหุ้นหรือพร่องหุ้นออกมานะครับเราจะต้องมาถือเงินสดเยอะมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพื่อที่เผื่อว่ามันเกิดวิกฤตพอร์ตเราจะไม่ได้เละเสียหายนึกออกไหมครับถือเงินสดหรือต้องไปวางไว้ที่อื่นอะไรที่มัน safe ที่มันปลอดภัยหรืออาจจะต้องไปซื้อหุ้นกู้แทนนะครับที่ผลตอบแทนมันดีกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่เรายังคงเน้นหลักการคือถือเงินสดน้อยเพราะพอเม็ดเงินที่ใหญ่ มันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมี covering เยอะ เพราะด้วยแค่เฉพาะปันผลนะครับ มันกลับมา covering เงินสำรองเราได้แล้ว พอเห็นภาพไหมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะต่อเนื่องกับตรงนี้แหละก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้ถือหุ้น เราอาจจะถือหุ้นกู้แทนครับ ถ้าสมมุติว่าผลตอบแทนของหุ้นเนี่ย มันเริ่มไม่คุ้มนะ ที่เราถือไปปันผลก็ไม่โอเค หุ้นก็แพงอะไรมันก็ไม่โอเค ดูเหมือนจะเกิด crisis อีกรอบนึงอะไรแบบนี้หรือหุ้นเต็มมูลค่า over value แล้วเราจะต้องขายมันออกมา เราอาจจะ switching จากหุ้นครับมาถือหุ้นกู้แทน แต่ ก็ต้องด้วยเหตุผลเดียวกันว่าหุ้นกู้นะวันนั้นก็ต้องน่าลงทุนด้วย หรือเราอาจจะมาถือทองคำแทน หรือเราอาจจะมาถืออสังหาแทน ถือที่ดินแทน แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละ moment อะไรคุ้มในการลงทุนมากที่สุด นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเราถือแบบนั้นได้เป็นไงครับ ก็ยังคงในรูปของการถือเงินสดน้อยอยู่ดี เพราะว่าเราต้องหาที่วางเงินไม่งั้นเงินเราไม่โต ถ้าเราฝากแบงก์เราก็ได้แค่ 0.25 ถูกไหม โอเคปะเพราะฉะนั้นเราต้องหาที่วางเงินแหละ แต่ก็ต้องรู้เรื่องของสภาพคล่องเรื่องของอะไรด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการบริหารจัดการหรือการปั้นพอร์ตหลักร้อยล้าน มันก็จะมีความซับซ้อนที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมให้โมเดลเป็นอย่างเงี้ยว่า วันหนึ่งที่หุ้นไม่คุ้ม เราจะต้องสวิชมาหุ้นกู้ ทุกๆอย่างในโลกครับ มันจะมี Product ที่มันจะเวียนหมุนกันไปนะครับ ถ้าหุ้นกู้ได้ดอก 4% 5% ในขณะที่หุ้นให้ 2%ซื้ออะไรดี ซื้อหุ้นกู้ครับ แต่ถ้าในทางกลับกันหุ้นกู้ให้ 2% 3% หุ้นให้ 4% 5% ซื้ออะไรครับ ซื้อหุ้นครับ เห็นไหมเราแค่เปลี่ยนที่วางเงิน วางเงินเราให้ถูกที่ขอแค่โตปีละแค่ 5% 10% นะครับ เงินเราก็โตมหาศาลครับ และถ้าเราสามารถทำรอบแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ หมายความว่า วันหนึ่งที่หุ้นถูกนะครับ เราใส่หุ้น วันหนึ่งที่หุ้นแพงออกจากหุ้นมาใส่หุ้นกู้ เห็นภาพไหม แล้ววันหนึ่งที่หุ้นกู้เริ่มใกล้ถึงดีลนะครับ แล้วตลาดหุ้นกลับมาถูกอีกครั้ง ก็เปลี่ยนเงินจากหุ้นกู้มาใส่ตลาดหุ้นแทน แบบนี้เราหมุน asset เราไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนที่วางเงินนะครับ ทรัพย์สินในโลกมีกี่ที่ไม่รู้แหละ นะ เปลี่ยนที่วางเงินจากอันนี้ เฮ้ย อันนี้คุ้มสุดมาวางอันนี้ พออันไหนไม่คุ้มย้ายไป อันไหนไม่คุ้มย้ายไป อันไหนไม่คุ้มย้ายไปนะครับ แบบนี้เงินเราจะโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยฐานการลงทุนใหม่นึกไหมครับ จาก100 asset แรก เราอาจจะไปปุ๊บเป็น 120 120 โดดไปตรงนี้อาจจะกลายเป็น 150 150 โดดไปนี้อาจจะกลายเป็น 200 นะครับ เพราะฉะนั้นเงินเราจะโตขึ้นเรื่อยๆ เห็นภาพไหม นะ ไม่ต้องให้โตเร็ว ยึดคอนเซปต์ไว้ครับ การออกแบบกลยุทธ์ในการลงทุนพอร์ตหุ้นที่มากกว่า100 ล้านขึ้นไป ต้องเน้นคอนเซปต์ว่า เงินต้น ต้องเสี่ยงน้อยที่สุด แต่ผลตอบแทน เอาแค่ 10% ถึง 15% ก็เพียงพอ นะครับแค่นี้เอาเป็นขั้นต่ำนะประมาณนี้ ทำแบบนี้ได้นะครับอะไรที่ชัวร์เอาชัวร์ก่อนเน้นชัวร์อย่าเน้นเร็วต้องใช้คำนี้ว่าเน้นชัวร์อย่าเน้นเร็วแล้วพอร์ตเราจะเติบโตอย่างมั่นคงนะครับโฟกัสที่ปันผลเข้าไว้นะครับวางเงินให้ถูกที่อย่าถือเงินสดเยอะมากนักเพราะมันไม่คุ้มครับนะเวลาผ่านไป1ปีสมมุติเราถือเงินสดเยอะมี100ล้านเราถือ50ล้านอีก50ล้านเราลงทุนอย่างเงี้ยเท่ากับปันผลเราหายไปอีกปีละเท่าไหร่ครับ 5% ของ50ล้านก็หายไปอีก2 ล้าน 2 ล้าน 5ต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นมันจะหายไปพอสมควรไม่นับ capital gain ที่มันโตอีกนะซึ่งไอ้ตรงนั้นมหาศาลมากๆครับนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าผมเอาประสบการณ์นะครับมาแชร์ให้พวกเราฟังแล้วกันเผื่อใครจะไม่เคยได้ยินเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันคือประสบการณ์ตรงนะครับจากนักเรียนในคอร์ส ICP Plus เนี่ยเกือบ10 คนนะครับที่มีพอร์ตมากกว่า100ล้านขึ้นไปนะครับที่ผมได้ดูแลอยู่นะแล้วเราก็พอเปลี่ยนการลงทุนมาเป็นแบบนี้นะเน้น safety มากยิ่งขึ้นเน้นผลตอบแทนที่ไม่ต้องโตมากนะแต่เน้นชัวร์ๆปันผลชัวร์ๆอยู่ในหุ้นที่เราคัดมาแล้วว่ามันเป็นหุ้นที่ปลอดภัยจริงๆแล้วจะโตได้ในระยะยาวจริงๆเป็นราคาตีนเขาจริงๆต้นน้ำจริงๆปันผลคุ้มค่าจริงๆ เชื่อไหมครับจากการแค่ปรับที่วางเงินแค่นิดเดียวนะครับจัดสัดส่วนพอร์ตให้ดีทำอะไรให้ดีเนี่ยนะครับปัจจุบันพี่ๆหลายท่านนะครับพอร์ตโต เกือบ 20% ต่อปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเพียงแค่เราวางเงินให้ถูกที่เรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการวางเงินจริงๆมันช่วยทำให้ asset ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีพอร์ตการลงทุนมากกว่า 10 ล้านบาทขึ้นไปนะครับตอนนี้นะครับผมมีโปรแกรมพิเศษนะครับที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับซึ่งคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สที่ผมจะเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับพวกเราแบบ Super VIP นะครับคำถามคือว่าแล้ว ICP Plus เนี่ยทำอะไรให้กับพวกเราบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นการ auto scan นะครับซึ่งผมนะครับจะทำหน้าที่ในการคัดหุ้นสแกนหุ้นให้กับพวกเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาในการลงทุนเนี่ยผ่านไปเดือนนี้เดือนหน้าเดือนถัดไปหรือไตรมาสหน้าเนี่ยมีหุ้นตัวไหนบ้างที่ควรลงทุนไม่ควรลงทุนอย่างไรบ้างซึ่งผมจะทำการสแกนนะครับแล้วก็คัดหุ้นให้กับพวกเราแบบอัตโนมัตินะครับโดยที่พวกเรานะครับไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาของการลงทุนนะครับเราไม่สามารถลงทุนในหุ้นชุดเดิมได้ตลอดไปนะครับบางช่วงเวลาชุดนี้น่าลงทุนผ่านไปอีก3เดือน6เดือนอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าพวกเราจะได้รับหุ้นหัวกะทิหุ้นปันผลที่น่าลงทุนมากที่สุดในแต่ละช่วงของการลงทุนเลยนะครับข้อที่2ครับเป็นบุฟเฟ่ consult นะครับที่พูดง่ายๆว่าพวกเราสามารถติดต่อพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์กลุ่มหรือว่าไลน์ส่วนตัวนะครับหรือถ้าสะดวกนะครับก็โทรมาหาโทรมาพูดคุยปรึกษากันได้ตลอดนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับด้านการลงทุนผมพร้อมที่จะยินดีช่วยพวกเราแบบเต็มที่ 100% อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า alert investing time นะครับพูดง่ายๆ คือมันเป็นการแจ้งเตือนจังหวะลงทุนที่ดีที่สุดนะครับในแต่ละปีนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกปีนะครับเราจะสามารถซื้อหุ้นลงทุนหุ้นได้ตลอดเวลานะครับบางเดือนอาจจะเป็นช่วงที่หุ้นแพงเราไม่ควรลงทุนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 เทรนด์นะครับมีขาขึ้นขาลงและ sideway เพราะฉะนั้นการลงทุนในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราต้องประเมินให้ออกแล้วใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งผมจะมีแจ้งเตือนในคอร์ส ICV Plus อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับจะเป็น Super Planner ครับที่ผมจะทำการออกแบบแผนการลงทุนเฉพาะตัวนะครับให้เหมาะสมกับเป้าหมายการลงทุนของพวกเรานะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีเป้าหมายการลงทุนที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับมีวัตถุดิบในมือมีเม็ดเงินลงทุนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแผนของการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมจะออกแบบให้นะครับในคอร์ส ICV Plus ให้เหมาะสมกับพวกเราแบบลงตัวจริงๆนะครับถัดมานะครับจะมีวิดีโอที่เรียกว่า next plan นะครับอัปเดตให้พวกเราได้ฟังกันทุกต้นเดือนเลยนะจะเป็นการบอกกลยุทธ์การลงทุนนะครับแบบเรียลไทม์ที่ผมใช้จริงในปัจจุบันนะครับว่าในแต่ละ timing แต่ในแต่ละเดือนเนี่ย ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างในมุมมองผมผมมองเป็นไงแล้วผมจะออกแบบแผนการลงทุนอย่างไรนั่นหมายความว่าคุณจะได้เห็นแผนการลงทุนของผมทั้งหมดนะครับที่เปิดเผยให้เห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีทางตกเทรนด์ในการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับและสุดท้ายครับจะมีการ check up นะครับตรวจสุขภาพการลงทุนของพวกเราทุก 6 เดือนนะครับหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ6เดือนผ่านไปปุ๊บ มา revise กันที่มาทบทวนกันซิว่าอะไรคือจุดที่เราพลาดนะครับอะไรคือจุดที่เราควรจะปรับในการลงทุนนะครับอะไรคือจุดอ่อนจุดแข็งที่เราทำทั้งหมดผ่านมานะครับอะไรคือสิ่งที่ควรจะ keep ไว้นะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมจะทำการ feedback ให้กับพวกเราแบบ one on one เลยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีโบนัสแถมฟรีให้พวกเราอีก 6 อย่างด้วยกันนะครับแต่จะเป็นอะไรนะครับอยากให้มาคุยกันหลังไมค์นะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะและสำหรับคอร์ส ICV Plus นี้นะครับราคาพิเศษอยู่ที่ 200,000 บาทต่อปีนะครับซึ่งพวกเราสามารถเลือกชำระได้ 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบที่1นะครับแบ่งชำระเป็น 3 เดือนนะครับเดือนที่ 1 100,000 บาท แล้วก็เดือนที่ 2 50,000 เดือนที่ 3 50,000นะครับรวมกันทั้งหมด 200,000 บาทนะครับหรือสามารถเลือกเหมาจ่ายทีเดียวได้เลยนะครับก็จะได้รับส่วนลดพิเศษไปอีก 50,000 บาทนะครับเหลือเพียง 150,000 บาทต่อปีเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าคอร์สนี้นะครับรับจำนวนจำกัดจริงๆนะครับปัจจุบันก็จะรับสมัครได้อีกไม่มากแล้วนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เต็มโควต้านะครับผมจะทำการปิดรับสมัครทันทีไม่รับเพิ่มนะครับนั่นหมายความว่าวันหนึ่งที่คอร์สนี้เต็มนะครับแล้วอยากจะเข้าคอร์สนะต้องรอให้มีช่องว่างนะครับมีคนออกจากคอร์สนี้ไปก่อนนะครับถึงจะสมัครเข้ามาได้นะครับเพราะว่าผมจะมี limit ในการดูแลได้ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงเวลาที่เราเห็นคลิปนี้เนี่ยนะครับณเวลานั้นคอร์สนี้จะเต็มแล้วหรือยังนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทาง Line ID ชื่อว่า Shopkrabb ได้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าคอร์สนี้นะครับจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีงบประมาณในการลงทุนนะครับมากกว่า 10 ล้านบาทขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหุ้นเดิมนะครับหรือมีส่วนของกองทุนหรือส่วนของเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยที่มากกว่า 10 ล้านบาทขึ้นไป ถึงจะเหมาะกับการเข้าคอร์ส ICP Plus ในครั้งนี้นะครับหรือถ้าใครไม่แน่ใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับกับผมเบื้องต้นก่อนได้นะครับที่เบอร์โทร 0812088887 นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยประเมินให้นะครับว่าเป้าหมายการลงทุนที่พวกเรามีเนี่ยนะครับจะเหมาะกับคอร์ส ICP Plus นี้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันละเอียดกันได้เพิ่มเติมนะครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ของผมด้วยนะครับ จะมีข้อมูลความรู้นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนจริงๆ อีกมากมายนะครับที่ผมจะ launch ให้ได้ดูกันในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ